ขอให้โชคดีใบแรกเอาอะไร เอาอะไร
บัต
เอาบัตรเอาบัตร เอาอะไรกันแน่เอาบัตรเอาบัตรบัตร
บัตไอศครีมบัตไอศครีม
บัตรไอศครีมนะฮะ บัตรไอศครีมเริ่มต้นศูนย์หรือหม่ำนะฮะขอให้โชคดีเป็นปึ้งเอาแล้วนะครับศูนย์แล้วนะครับ
ศูนย์
เริ่มต้นประเดิมจากศูนย์มาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ไล่มาไล่มาเนี่ยก็ ขอให้โชคดีนะกันตอนนี้รับไป 10,000 เริ่มสตาร์ทนะถ้า60รับ2 ล้านนะใบต่อไปอะไรดี
เอาอะไรเอาอะไร
กฤษดานคร
เอาอะไร
มิสเทน
มิสทีน
เดี๋ยวคุณตกลงให้เอาไง
เอาอะไรกฤษณานคร
เอาอะไร เอาอะไรตกลงกันเองผมไม่รู้ ผมไม่รู้เอาอะไร
มิสเทน
เมเท
เอาเมเซน
มิสทีน
ผมว่าคุณมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยฮะเอาอะไรไปไหนกันแน่แน่นอนนะฮะตกลง
ประทับสวยประทับใจ
อ่าฮะ
เมเซนสวยละมันปึ้งเอาแล้วนะครับ โตขึ้นแล้วนะครับ20ยังไม่พลาดเลยนะครับยังไม่พลาดถ้า60นี่2 ล้านนะครับคุณวันชัยที่ลำปางได้1 ล้านใบที่3อะไรดี ใบที่3อะไรดี อะไร
เฮเอครีม
เคครีม
KA ครีม
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับเคครีม
KA ครีม
ออกมาเป็น2 0ปึ้ง เอาแล้วนะครับ
เจ้าอีกสาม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 
30 แล้วนะครับ 30แล้วนะครับ ถ้า60 2 ล้านตอนนี้รับไป30ยังไม่พลาดเลย ใบที่สี่ ใบที่สี่อะไร ใบที่สี่อะไร อะไร อะไร
ไวไวควิกฮะไวไวควิก
เอาอะไร
ไวไวควิก
ไวไว
ไวไวคลิก
ไวไวควิก
ยังไม่มีการพลาดเลยนะครับยังไม่พลาดเลยนะฮะ
Yeah. ไวไวควิกไวไวควิก
ยังไม่พลาดเลยนะครับ โฟนนะผมปังเอา แล้วนะ
อีกสองคนเอง
ตอนนี้ห้องส่งสนุกสนานกันเลยนะฮะห้องส่งกำลังคลึกครื้นเลย4 ใบแล้วยังไม่พลาดเลย อีก2 ใบนะครับ2 ล้านจะแตกหรือไม่อะไรดี อะไรดี
เอาแม็กซิแม็กซิ
อีก2 ใบตอนนี้สวยมาก สวยมาก
ไออันนี้เนี่ย
ภูมอภูมอ
ภูโม
อะไร
ภูโมครับภูโม
ผม
ภูโม
ตอนนี้นะครับ
เอาด้วยเอาด้วย
ศูนย์นะครับยังไม่มีการพลาดเลย4 ใบแล้วผูโม่เจ็บคอแล้วต้องผูโม่เข้ามาแล้วเอามัน ปัง โอ้ยเยี่ยมกันเลย ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอาแล้วนะครับตอนนี้ ใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้าย อย่าให้กล้องนี่จับกองเชียร์เผื่อไว้ด้วยนะฮะถ้าใบนี้นะครับ สามารถบีบศูนย์ได้นะครับคุณวันชัยธรรมาพานลำปางรับ1 ล้านจากง่วนเชียงกลุ่มนี้รับ1
1 ล้านด้วย
ล้านด้วยนะครับใบนี้ตัดสินแล้วเหลืออยู่ใบเดียวอะไรได้ ศูนย์ เข้า อะไรได้ อะไรดี อะไรดี อะไรดี
ประตู
อะไร
ประตูน้ำประตูน้ำ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำประตูน้ำประตูน้ำ
ประตูน้ำ ประตูน้ำ
ประตูน้ำ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว ผมเชื่อว่ากองเชียร์ทุกคนนะฮะก็อยากจะเชียร์ให้ร้านแตกแต่มันแตกหรือไม่แตกเราไม่ทราบและตอนนี้กองเชียร์ทุกคนก็มีใจเดียวกันคุณวันชัยที่อยู่ทางบ้านนะฮะก็อยากให้เป็นร้านแตก ถ้าเป็นศูนย์นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพี่อะไรอยู่นะครับที่อะไรอยู่นะครับ0 0 0 0 0 ปึ้ง